โทษครับ
ไม่มีเบอร์อื่นเลยพี่น้องจะเลือกได้เรามีวิธีทางเลือกหลากหลายในการที่เราจะเดินทางเพื่อเราจะได้ไม่ต้องทำให้สิ่งแวดล้อมเสียนะครับจักรยานเป็นวิธีที่ดีมากที่เรามีมา
ไม่เป็นไรคุณฝ้าย ตั้มเสกทำไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นานแล้วเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาลัยที่ใช้จักรยานเยอะที่สุดตั้งแต่สมัยผมมาเป็นข้าราชการเป็นอาจารย์ที่นี่ แล้วก็เป็นวิธีที่ดีมากความจริงแล้วนะครับมีหลายสิ่งเนี่ยนะครับที่โลกนี้เขาทำกันเช่นรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าแทนที่จะใช้พลาสติกนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเราก็ใช้กระจาดใช้ตะกร้าไปซื้อของที่ตลาดผมจะกลับไปรื้อฟื้นวิถีชีวิตที่ดีๆเก่าๆนะฮะตลาดเก่าๆที่ดีงามเนี่ยมันก็จะไปส่งเสริมให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยส่งเสริมไปในทิศทางที่ดูแลสิ่งแวดล้อมขยะเปียกขยะแห้งนะครับแล้วก็มีรีไซเคิลให้ถูกต้องขยะพิษเนี่ยต้องดูแลครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยขยะพิษเต็มเมืองเลยแม่น้ำลำคลองของเราเนี่ยสะอาดขึ้นให้ได้เป็น4 ปีว่าโดดไปว่ายเล่นได้นะครับตั้งใจอยากจะให้โรงบำบัดน้ำเสียเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและระบบต่างๆที่จะสร้างจิตสำนึกเพื่อร่วมมือกันไม่ทำให้เกิดการทิ้งของเสียลงไปในแม่น้ำลำคลองขยะก็จะมีรถด่วนเก็บขยะถ้าเผื่อหลงเหลืออยู่ภายในเวลาเพียงอันสั้น30 นาทีก็เก็บได้นะครับเรื่องขยะนี้ก็จะจัดการเรื่องอากาศเป็นพิษทั้งหลายก็ต้องฟอกอากาศกันทั้งเมืองด้วยการมีสวนสาธารณะเพิ่มเป็น2 เท่า มีสวนหย่อมสวนลอยฟ้าสวนป่าในเมืองนะครับจะต้องมีปลูกต้นไม้ดอกไม้สวยๆ50 เขต50 ประเภท ลดการใช้พลังงานครับผมคิดว่ามีวิธีเช่นเมโทรพอร์ตครับเมโทรพอร์ตเนี่ยเราจะส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดออฟฟิศชั่วคราวใช้เวลาร่วมกันเป็นชานเมืองเพื่อคนไม่ต้องขนขับรถเป็นแสนๆคันเข้ากลางเมือง